สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาโขกเขาปลาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็จังว่าแหละ ก็จักสิไปสอนบันได ตอนนี้ ฝนตกใหม่กันไปสอนห้วย ไปสอนห้วยกับปิ้งมันห่าว บัดทีนี้เขาวานเขา กะงานหน้าก็บ่มีให้สอน บ่มีให้สอนก็ดีคือกันเวลาหนาหากบสิได้หาแบบเต็มที่ สิบ่ต้องได้สอนลูกออดมากิน มา เก็บเห็ด มากี่เล่ม
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
หาอยู่หากิน
อดสาเบิ่งไปก่อนพี่น้อง เห็ดบ่หลายคืออย่างทางเพิ่นดอก
อัน โอ้ยทางนี้กับ บางๆคือกันแหละ สมัยนี้สมัยหาเห็ด จักเป็นจะได
จักละ
<laughs> บางใดบ่ได้ก็แต่หาเห็ด
เฮ็ดบดเฮ็ดหยัง
เห็ดปวก มันอันนี้เบิ่งอันนี้ กินขามา
โอ้กิ้งกือกินขามันแล้วสองดอกพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันแหละครับกับดอกแรก
เห็ดปวก เด้อขวนกินเห็ดปวก เห็ดปวกห่างๆบ่เป็นหยัง ล้างได้คือเก่า
ก็ขอบคุณ FC หลายๆท่านนะครับเด้อที่แนะนำมา แนะนำให้ไปป่านั่นป่านี่
ปลาอยู่ใสอยู่อุบลนะ
อยู่บุญทลิกแน่ เราเสือโกกแน่
อยู่ค่ะ
มึงตาม GPS แล้วเราเสือโกกนี่น่าจะใกล้กว่าหมู่ครับ
นะ
แม่น100 กว่าโล
บอก
แต่ว่าเราเสือโกกนี่ บ่รู้พิกัดเด้อพี่น้อง
ตำบลนี่หยังต้องมีต้องหูตำบล
ต้อง มีชื่อบ้านแล้วก็ชื่อตำบลครับ GPS มันจังสิจับไปให้ได้ ถ้าไปเราเสือโกกก็สิไปอำเภอเลย
อัน
ไปบ่ถูก
บุญทลีกะ200 กว่าโลจับ GPS แล้ว200 กว่าโล
แม่นบุญทลิก
บ่ท่าน กะอันนี้ปานใด
กับ บ่ถือว่าไกลดอกครับแต่
บ่ท่าน บ่ทันหารไป
ก็พิจารณาก่อนครับเพราะว่าป่าบ่เคยไป แต่ว่าเห็นคลิปหลายหลายต่อหลายช่องเพิ่นก็ได้เต็มตาล่ะครับเอาไปสองกระตาก็ได้เต็มกระตาก็ถือว่าเฮ็ดหลายอีหลี แต่ว่าเราเสือโกกนี่บ่ทันได้เคยได้ยินครับแต่ FC เพิ่นนั่น คอมเมนต์มาบอกอยู่ว่าป่าใหญ่แล้วก็เฮ็ดหลายอีหลี
ลองจับ GPS ไปแล้ว
ก็บ่ทันได้รู้หมู่บ้านครับต้องบอกหมู่บ้านแล้วก็ตำบลนำครับ จังสิไปถือ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมก็ พิจารณาอยู่ครับรอจังหวะก่อน เพราะว่า ป่าที่เคยมาหาแถวนี้แถวเก่าๆก็ มันก็เริ่มร่อยหรอ
บ่ฝนท่วมตก
ไปครับไปรุ่นไปหมานกันคือเก่าล่ะครับช่วงนี้ก็นี่ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือเก่าครับปลาเก่าๆนี่แหละ หาเก็บหาเล่มไปเรื่อยๆนี่ครับ ฝนตกได้มือสองมือเชื่อเห็ดก็กำลังเดินครับนี่ อันนี้ก็คาดว่า เป็นเห็ดไข่ครับบ่เห็ดไข่กับเห็ดละโงก ลักษณะนี้เพราะว่าเคยเก็บเคยเอาอยู่ คาดเดาไว้ คิดว่าน่าจะใช่ ยังพอเห็ดยังอีกมานี่
อุ้ยว่าแต่หมา
กำลังให้พี่น้องมึงเชื่อเห็ดอยู่
ว่าแต่หมาน
มึงจะเจอว่ามันเห็ดละโงก
ว่าแต่เห็ดละโงกเหลือง
อันนี้เห็ดเบื่อเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้ไปเมืองไกลๆนี่ครับ
ลักษณะเห็ดเบื่อ
หน้าตาแบบนี้
หน้าตาเป็นตาย่านบ่คือเห็ดขี้เถ้าบ่คือเห็ดเกลือ
ถ้าเห็ดขี้เถ้าก็สังเกตง่ายๆครับ
เห็ดขี้เถ้า
ก็เป็นคือขี้เถ้าเลยล่ะครับติดน้ำดอกเห็ด
เห็ดเกลือเห็ดกะทิก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่ว่าถ้าฝนตกใส่เห็ดขี้เถ้านี่ก็ เบิ่งยากจักหน่อยแต่ว่ามันก็สิมีของ
ลักษณะ
ลักษณะแล้วก็ขี้เถ้าก็สิย้อยติดน้ำขี้ดินคือเก่าพี่น้องสังเกตง่ายๆครับ มาบ่ทันพี่น้อง อันนี้คือซากเห็ดไข่เด้อพี่น้องนี่ มาบ่ทันครับ เสียดาย
มา
หลังจากย่างมาได้สักพักหนึ่งพี่น้อง
เห็ดไข่เห็ดไข่กระดุม
พอแล้วครับ เห็ดไข่สองดอกพี่น้อง
สาม
สามดอกนะ นี่ครับ
ยุ่งก็หลายเห็ด ไข่โอ้เห็ดไข่กระดุม
นี่ เก็บไปเรื่อยๆครับ
โอ้ ให้มันเด้ออย่าคืออันนี้หลาย
ซ้ำสิแกงมันก็พอได้แกงอยู่แล้วครับพี่น้อง พอได้แกงพอได้ป่นอยู่ ใส่คือหรือบ่คือก็ขึ้นอยู่กับเห็ด ออกหลายออกหน่อย แล้วก็ที่สำคัญเฮาสิเห็นหน่อยเห็นหลาย บ่
ย่าง
<laughs> ไปครับ
ซอกแซกซอกแซก
หากันต่อครับพี่น้อง เริ่มลงเม็ดแล้วครับพี่น้องปล่อยๆลงมาเรื่อยๆมื้อนี้อากาศเย็นสบายครับ แต่ปัญหาคือยุงแค่นั้นเอง นี่แหละครับปล่อยๆลงแล้วฝน ส่วนปลาบ้านผือก็เอาไว้ก่อนเด้อพี่น้องไปแล้วเทื่อนึงรู้สึกว่ามันสิหลง คือสิบ่ได้เข้าไปดอกครับ นี่ครับ สาวเจ้ยเห็นเห็ดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเก็บเห็ดดอกนี้ก่อนไปเอาเห็ดน้ำสาวเจ้ยครับผม นี่ครับตัดภาพมาหาสาวเจ้ย
สวยน้ำตานายนี่แหละสั่งเห็ดได้เห็ดไข่เท่าใดเอาเบิดเลยบ่เกียงเพิ่นว่ะโอ้ยมาสั่งตักแต่ดึกๆพี่น้องเอ้ย
เอา ออเดอร์
คุณเสียไปฝากคนกรุงเทพเพิ่นว่ะโอ้ตายตาย
มาตั้งแต่บ่ทันได้ตื่นพุ่นนะพี่น้องเด็กๆตานายมา
เต้นเต้น เอาคันมื้อนี้มีเห็ดไข่เห็ดโพนเอาเบิดเด้อ เท่าใดบ่เกียงราคาแล้วว่ะป๊าดว่ะ <laughs> แต่ <laughs> สิปนแบ่งกันกันนี่ มัน ออกคือเก่าแค่นี้อันนี้ฝนมันถึงตกได้3 มื้อ
นี่แหละครับ
มันยังบ่ทัน
นี่แหละครับเหตุผลหนึ่งที่บ่ได้ <laughs> ส่งเห็ดให้พี่น้อง อันนี้แค่
บ่รับส่ง
ครับบ่ได้รับส่งเพราะว่า
บ่รับปาก
หากลับไปบ้านแล้ว เพิ่นก็มานั่งถ่าอยู่บ้านเลยพี่น้อง บางคนเพิ่นก็สั่งไว้ตั้งแต่บ่ทันได้ออกบ้าน บางคนเพิ่นก็สั่งไว้ตั้งแต่มื้อนี้
บ่แน่ได้ชี้หาดอกจังซี่ก็ให้คนเฒ่าไปจีปุ่น
แม่นครับ
บ่แม่นว่าให้เฉพาะยายจะไม่กล้าได้ให้คนเฒ่าละแวกนั้นแหละ
ให้หลายต่อหลายคนครับให้ซื่อๆก็ให้
เฒ่าเพิ่นไปบ่ได้
คันขายก็ขายบ่แพงครับ ขายแบบแบ่งปันผู้เฒ่าเพิ่นไปกินเพิ่นอยาก ผู้เพิ่นอยากเพิ่นก็อยาก แต่ว่าเพิ่นมาหาบ่ได้จังซี่นะ
มานำบ่ได้ดอก
แม่นครับ ส่วนยายก็ช่วงนี้ก็เพิ่นกำลังมีความสุขกับช่องของเพิ่นอยู่ครับ
การทำคลิปกำลังเร่งทำคลิป
กำลังม่วนเลยตอนนี้ ครับยายกำลังเร่งทำคลิปของ
เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ
ยายแล้วก็เรากำลังม่วนกับเฮ็ดช่องของเจ้าของคิดคอนเทนต์ของเจ้าของเริ่มสิแบบพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น
เราอาจสิเว้าผิดเว้าถูกแน่
ก็ตามสเต็ปเล่าล่ะพี่น้อง
แต่ว่า ตาทองเริ่มเก่งแล้ว
แมนแมนแมน ช่องของเจ้าของก็ต้องมีพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ไปครับ ลุ้นกันต่อพี่น้อง เป็นหยังล่ะไม่ มึงนี่
เฮ็ดปวกยังวะ
เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง
พูดยังแต่เป็นตะเห็น
พี่ เอาบ่ได้ดอกมันกำลัง
มัน กำลังตูม
<laughs> ไงพี่น้อง พุ่น นี่ครับกำลังตุ่มๆขึ้นเต็มเลย
เต็มเลย
พี่
โอ้
พี่
เขาบอก
บางท่านเพิ่นก็ว่าแซ่บสุดก็เฮ็ดอันนี้ล่ะแม่นครับ
แซ่บอีหลีเบาถึงมันหวานหมกนี่ก็แซ่บ
ความคิดผมก็คิดคือกันกับเพิ่นคือกันครับ
แต่ว่าเอายาก
มามามา เห็นแล้วอีกดอกหนึ่ง
ดอกงามเนาะ
นี่ครับผม เอา
สูบให้มันเลยเด้อ
หมันซำใดกะหมันซำนั่นแหละ
กระตากับตะเลือต้นเนาะ
<laughs>
นี่ เห็ดไข่นี่ หยาดกันกับเขา พอเด้อ เห็ดไข่
นี่ครับอีกดอกหนึ่ง ดอกตูม นี่ครับเห็ดขี้เถ้าด้วยนี่พี่น้อง ดอกหน่อย นี่ อ๋อ เก็บมันข้างทางนี่แหละพี่น้อง
ไข่มันมัก
นี่ เกิดน้ำรอบนอกจังซี่แหละพี่น้องเห็ดไข่
เห็ดไข่กำลังสิเกิดอีกตัวนี่
ขาวจานพานอยู่ พิกัดมื้อนี้ก็อยู่หนองบัวเด้อครับเด้อ
ขี้เล็มขี้เล็ม เห็ดผึ้ง หวาน
นี่ครับเห็ดเผิงหวานอีกดอกหนึงพี่น้อง มามามา เห็ดไข่ค่ะ นี่
นี่ข้าวเปียก
<laughs>
เห็ดขาวดิน
เอานี่มีของมาฝากนำ
ปอดแต่แปะได้แต่ขาก็เอา
เห็ดหยังเฮ้ย
เห็ดเกลือ เห็ดกะทิ
อันนี้เป็นเห็ดกะทิเห็ดเกลือบ่นี่
บ่นี่เห็ดกะทิเห็ดเกลือที่เป็นลักษณะนี้ นี่ แต่ถ้าเจอขูดออกแล้ว นี่สิเป็น
ขาน้อย
ขาใหญ่ก็มีแต่บ่ใหญ่ซ้ำนี่ดอก
นะ
เออ นี่ อันนี้เห็ดเกลือหรือเห็ดกะทิ อันนี้เห็ดเบื่อเห็ดรวมญาติอันนั้นนะ
ไปกลับหลังหันเอาเห็ดเผิงเขากี้เอาบ่เนาะนี่เนาะ
ไข่ เห็ดผึ่งเขาจีเห็ดผึ่งเขียละขาแข็งดีบ่ค่อยเทาบ่ค่อยเทาง่ายๆอันนี้แกงต้มแล้วแกงใส่ขี้เหล็กนี่แซ่บแซ่บ
ดำปื้อปื้อ เห็ดดินดอกงามๆพี่น้อง
ป้าน
นี่
ว่าเห็ดไข่เลยเนาะ เห็ดทานเอาเบิดแหละ โอ้งามอยู่ตัวละ เห็ดกอ
นั่นนี่หยังเห็ดเดี๋ยวเจ้าเฝ้าจับ
พี่ขามันหักมาพี่
เดี๋ยวเห็ดอีหยังเพิ่นคือเกิดแบบนี้เฮ้ย
เห็ด หลุนใหม่ เห็ดขี้เถ้า
<laughs> เห็ดขี้เถ้าพี่น้อง
พี่ขาหักเลย
พี่ขา
เฮ้ย
<laughs> เจออีกแล้วครับ
คือขายเห็ดเผิงขี้จดเดี๋ยวสิพาเบิ่งเห็ดแปลก
ห่วยห่วยห่วย ห่วยบ่แม่นแม่นอีหลีติ
บ่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ขายเดี๋ยวสิพาเบิ่ง
บูปลาบูหญ้าไปพี่น้องมึงใกล้ๆก่อนห่วยเห็ดละโงก
เห็ดละงากอันนี้คือเห็ดละงากของแท้
เห็ดละงากครับ นี่แหละครับ ที่คนเข้าใจผิดว่าเห็ดละโงกเห็ดละโงกนี่แหละพี่น้อง
ไข่ของเบิงเนี่ยเป็นไข่สีคือกัน นี่เป็นเบาสิ อันนี้ตายเบียร์
อันตรายนะครับ นี่แหละครับ เอา อันนี้เห็ดปลอดภัยพี่น้อง เห็ดไข่
บ่แม่นตระกูลเดียวกันก็เห็ดน้ำหมากนั่นแหละ
โอ้ยก็เห็ดแดงนั่นแหละเพียงแค่ว่ามันสีขาวซื่อๆ เห็ดแดง
เห็ดข้าวเปียงนั่นแหละ โอ้น้ำหมากก็เหียน้อยสั่ง โอ้ย
ดุด
โอ้ยดอกงามงาม
ดุดมาคักหลาย กระตาขวมเบ็บลงหัน
ครับ
เห็ด คือเห็ดไข่แถววะ
เห็ดดินเห็ดดินใหญ่
โอ้ยแม่นดี
เก็บเหล็กผสมหน่อย น้องเห็ดไข่อยู่ใส่บ่ น้องมันกับตาบ่
เอ้ยเชื่อเห็ดแม่พี่น้อง ไม่เห็ดละโงกก็เห็ดไข่
เฮ็ดอีหยังคือบ่ให้เก็บนี่
เห็ดแดงครับอยากเก็บให้เก็บนอกจากดอกนะ อือฮึลกแล้วบ่ต้องมา
ได้นอหน่อย โอ้ นอใหม่อีหยังค่ะ นอใหม่น้ำ โอ้ย เป็นนอหน่อยหน่อย มันเพิ่งโพด
เห็ดขี้เถ้าครับผม เห็ดขี้เถ้า
โอ้ยสิเท่าหน่อย ให้แต่ใด
หน้าตาคือโจรเหรอพี่น้องเห็ดอันนี้ แต่แฝงไปด้วยความน่ารัก และความอร่อย นี่
เฮ็ดอีหยังก็เอาขอบคุณค่ะ
ครับยายเราก็มาคือกันยายเราแวะมาหน้าครับ
ไปหน้า
มาเบิ่งเขาเราก็แวะเขามาโขกมาปลาหาเห็ดพอได้อยู่ได้แกง
หน้าไม่ก็เลยมาก่อน เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยังเวียด
ผมว่าเปลือกไข่
โอ้ยว่าแต่เฮ็ดไข่ ป๊าดไข่ไก่ป่าบ่นี่
โอ้ยก็ไก่ป่านี่แหละผมมึงผมก็ฮู้จักแล้วเนาะ โอ้ย
ว่าแต่ดอกตูม
ตัว มานำกันกับตัวกันแม่ เฮ็ดหยัง โอ้ยเพิ่งข้าม
พอได้บ่
เบิ่งก่อน สำรวจก่อน ได้อยู่
มาสิจมให้พังย่างไปที่ล่ะ จมให้พัง สิพาไปเบิ่งเห็ดจาน ในขณะที่เห็ดหายากขนาดนี้ เห็ดจานเขาสิมีหลายบ่ เขาสิได้เห็ดหยังแหน่ เฮาสิพาไปสำรวจ ไปบ่
เนาะ
ไปบ่
ไปใช้ก็สิไปเบิดตัวพี่น้อง
<laughs> กลัวสินี่กลัวสิเว้าได้
บ่ได้เฮ็ดปานนี้
ต้องไปหาแหละเนาะหาไปให้ตานาย นั่นแหละเราอยากสั่ง
ซื้อไประวัง3,000
<laughs> แหลมาแล้วผล ตกบ่ มื้อนี้จักเปอร์เซ็นต์ ตามที่เบิ่งใน Google แหม
40
40คือแหล่แห้งเอาเถอะ
ก็เหลือถ้าผ้าในน้ำมันทันตกนั่นเด้
น่ะ ที่เฮ็ดทำมา ไอ้บาวิดย่างไปเอารถล่ะ จะพาไปเบิ่งเห็ดจาน เราก็เล็มไปเรื่อยๆ ไปบัดนี้สิพาไปเบิ่งเห็ดจานค่ะพี่น้อง มีหลายบ่ พามพามพามมาหอนแล้วนานว่าแล้วสีเงียบๆค่ะพี่น้อง เพราะว่า เฮ็ดนานี่ ฝนตกใหม่ รอบสองรอบสาม ยังหายากอยู่ สังเกตเบิ่งแผงสิเงียบๆซบเซา โอ้ยสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยคือเห็ดคือน้อยแท้
เฮ็ดบ่หลาย
นาน
เฮ็ดมันยุบแล้ว
เห็ดยุบแล้วนั่นเห็นบ่
จะลงไหนนี่
สาวเจยว่าแล้ว เห็ดบ่ค่อยมี
มึงเจ้าแม่ค่ะเหลืออยู่สองสามคนนี่
เขา เพราะว่า อยู่อุบลออกหลาย
อันนี้เครื่องเอียงก่อนนะบุษลิกนะ
แม่นจ้ะ อีพอบักม่วง
ม่วง
บักม่วงแก้มชมพูใหญ่ ฮาด เบิ่ง บ่ค่อยหลายเลยค่ะพี่น้องบ่ค่อยคึกคักคือตอนมาบางหัน นี่ก็มีแน่อยู่ประปราย เห็ดไข่ พริกอ่อน กระชาย ไข่ก็พอได้ปนอยู่คือหมานแท้หมานดอกใหญ่แท้
จ้ายังว่าบ่ได้หมานกัน
โอ้นี่เด้ เห็ดเพาะค่ะพี่น้อง แต่ว่า เห็ดอื่นบ่ทันออก แต่ว่าเห็ดเพาะ เห็ดเพาะหนังแม่นบ่ฮึ
ไป
โอ้เห็ดเพาะฝ้าย งามๆเลยค่ะพี่น้อง ป๊าด ถุงละจักบาทเนาะนี่เนาะ ถุงละ100เองน่ะ เห็นบ่พอกิน เบิ่ง เห็ดไข่ไปเบิ่ง เห็ดบ่ค่อยมี
มีจำนี่แหละเฮ็ด
อู้ยอีหยังใหญ่ๆ ตั้งผุน มีซ้ำนี่ละเห็ดนี่ ได้สามจาน เห็ดขมนี่ก็สิวางๆที่ตอนุออกหลายๆหยังอ่ะ
อ้ย ตกใจเบิด มาเด้อขวัญเอ้ย
นะ
ปลาไหลผมว่ามันงูตื่นเบิดโอ้
<laughs> ว่าแต่งูเขียวตกลงมานี่อุ้ยเห็ดเพาะนี่อ่อนๆเลยนี่แหม่ มึง เนี่ย มึงติล่ะถุงละ100แม่นบ่ นั่นเราตีคิวหมาบเลย
ปลาไหลก็มีขายเด้อพี่น้อง
<laughs> เห็ดขม เบิ่ง กูสงสัยอีหยังใหญ่ๆ กูไปเบิ่ง
อย่างใหญ่ๆน่ะ แค่ตะลุก
นี่หม่อน เขาเอิ้นอีหยังเกาะ
ลูกมอน
บ่ได้บ่หลาย นี่ช่วงที่ตอนเพิ่นได้เฮ็ดหลายๆเห็นบ่นี่เขาก็ มาต้มมาลวกแล้วก็เฮ็ดไว้ใส่
มากหยังนี่
น้ำปูนบ่จังมันสิงาม
มากหยัง
เดี๋ยว มึง
มาเก่ง
นี่เห็ดไข่ได้นี่พี่น้องนี่เห็ดไข่ ช่วงที่หลายๆ เพิ่นก็แปรรูปไว้แปร อาหาร ขนมนี่โอ้แนมเห็นมาใกล้ๆว่าแต่เห็ดใหญ่
40 50 บาท
นี่นี่มันจะสุก
ว่ามันเฮ็ดละโงกใหญ่
นี่
ละโงกขาว
เดี๋ยวเรา
มันเหลียวเมืองไกลๆ
เอาบ่50 บาท
แป้งหยังเกาะ
แกงไข่
อ๋อ
หอมหอม
50 บาทเอา
เผ็ดหวาน
2 โล 6 2 โล6คนนั้น
เห็ดหวาน
หอม
นี่ งานี่กำลังหอม
นี่ตัวนี้กำลังแซ่บ
แม่นนี่กำลังแบบพุยๆเลยเนาะ
ตัวนี้คือมันก็โอเคแล้ว พรุ่งนี้เอาไปวางไว้ก่อน
ตี
อันตัวแตกอะคือกินได้เลย
อืม
นะ
เนาะ บ่ได้ไปหาไกลดอกพี่น้องบัดนี้
เต็มตาจ่อย
นั่น บ่พอหานาทีเต็มตาหรอกอย่าจื้อบัดเนี่ย หาง่ายครับเฮ็ดซุมื้อนี้
แม่นแล้วมา หาอยู่ข้างทาง บ่ได้ง่ายเด้อคันเขาปลูกเขาป่าเราก็ยากคือกันกว่าสิได้มาแต่ละดอกคือกันดูดบนจนว่าซั่น
เอ้า แม่นครับ แนะนำเด้อพี่น้องนี่มาหาจังซี่ครับยุงจังบ่กัด
แม่น
เขาโคเขาป่ายุงหลายหลาย
ช่วงนี้เห็ดห่างๆแล้ว
เครื่องยุ่งเครื่องหมดขั้นดำ
แม่นครับ
เนาะ แม่นค่ะแม่น ยังได้แล้ว
นี่ครับ
ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะ มาหาเห็ดง่ายๆ <laughs> จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเฮือนแล้ว
ไปแล้วครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆกำลังใจที่มอบให้ผมสองคนและทีมงาน รวมทั้งยายและตาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ